พูดถึงซีรีส์หน่อย พูดถึงซีรีส์
ก็ตอนนี้ซีรีส์ของพวกเรานะครับ ก็ดำเนิน EP ที่8ครับตอนนี้เรื่องก็กำลังเข้มข้นมากนะครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับผมบอกเลยว่ามันยังไม่หมดนะถึงจะ EP เอ้ยหมายถึงว่าเดินมาถึง EP 8แล้วเนี่ยบอกเลยว่ายังมีแบบแต่ละคู่อย่างคู่ผมเนี่ยก็บอกเลยว่ายังไม่จบนะมันจนแบบว่า EP 12เนี่ยมันจะจบจริง ๆ แต่ว่าจบยังไงอ่ะอยากให้ติดตามครับ
แบบ ไม่อยากบอกนะ แต่ว่า 4 EP สุดท้ายเนี่ยมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกแบบเยอะมากๆเลยครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามดู
ครับผม สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าผมพอใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะให้แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทางเดินต่อในการแบบไปในอนาคตนะครับซีรีส์ในอนาคตหรืออะไรอย่างนี้
ถ้าสำหรับผมเหรอครับผมก็รู้สึกว่าพอใจกับผลงานครับ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยเนาะมันคือการแบบเปิดโลกกว้างของผมในวงการนี้อะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเอาซีรีส์เรื่องเนี้ยมาเป็นเก็บเป็น port ของตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปในการทำงานต่อๆไปด้วยครับ
spoil EP ต่อไปเหรอ จะ spoil อันไหนดีอ่ะ แต่อยาก spoil EP 11 ก่อนอ่ะ ก็คือมันโดนข้ามช่วงเวลาไปนะแล้วมันมีการโตขึ้นบางอย่างครับผมแล้วก็คือแบบว่าเหมือนได้กลับมาเจออะไรบางอย่างที่แบบว่า เขาต่างแยกย้ายไปเติบโตเนี่ยแหละแล้วก็พอแค่จบเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นสิ่งที่แบบติดปลดล็อกตัวคิมหันมากที่สุดเลยอะครับประมาณนั้น
ก็ spoil รวมๆเลยแล้วกันเนาะก็คือว่าอย่าคิดว่าความรักของพวกเรามันง่าย
ใช่
มันยังมีอะไรหลายอย่างอีกที่พวกเรายังต้องเผชิญกับมัน แล้วก็ยังมีความสนุกความเฮฮาของแก๊งฟ้าคะนองยังหลงเหลืออยู่ ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามซีรีส์ของพวกเราแล้วก็จะรู้ว่ามันแบบสนุกมันฮาแค่ไหนครับ
ฝากก็สำหรับซีรีส์แอบจองรักนะครับผมก็ตอนนี้ EP 10เอ้ย EP 8 แล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมทางช่อง 3 กด 33 นะครับผมตอนเวลา4ทุ่ม55นะครับผมทุกวันเสาร์เลยนะครับ
หรือสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ Boy Y Entertainment ครับ BOYYENT ครับ ยังไงก็ไปติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ ฝากด้วยนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่าน งานนี้เราจะ move to change ไปด้วยกันนะที่ชาครับ